ตังตังปวดแผลไหมลูก ฮะ ไหน โอ้นอนแล้ว โอ้ตังนอนแล้ว นอนกับขายาย ตังนอนกับขายาย ตังนอนกับขายาย โอ้นอนแล้วนอนแล้วไหนดูแผลดิดูแผลดิ ไหนเอายามาทาให้ลูกเอายามาทาให้นะ ไหน ไหนตังไหน ข้างไหนลูกข้างไหน ฮะข้างไหนลูก โอ้ไม่ให้ดูเลยเว้ย กระตังไม่ให้ดูเลยเว้ยกระตังเอ้ย ดูหน้าดิหน้าสวยๆดิไหนดูหน้าสวยๆดิ ไหนหน้าตังอ่ะไหนหน้าตังยกขึ้น ยกขึ้นก่อนไหนดูหน้าตังที
บอกแม่นว่า
ยกขึ้นดิลูก
บอกว่าสิมาไปนะ
โอ้โห โอ้นี่ไงแผล
ถึงห้างตกใหม่ยังหรอก
นี่ไงแผล
เปิดก็เห็นอันนี้ไอ้ปากเฝ้า ก้อนขี้ฟ้า
เออ
ผมอยู่เครื่องต้นไม้ผมเหลียวน้ำก้อนขี้ฟ้าคืออีมาผมปีผมน้ำตาไหล
ก็ยังว่าฉันฮ้องไห้ย้อนก่อนนี่ก็ยัง
ไปผมไปเอาก้อนนี้ก้อนนี้เพื่อ
เออ
ของแม่